สังเกตนะครับว่าที่ผมทำเมื่อกี้เนี่ยเป็นการที่ผมเนี่ยหลบลูกธนูทั้งหมดเลยนะครับแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะอาศัยในกระบวนการคิดของสมองเรื่องปฏิกิริยาของเรานะครับตรงเนี้ยเนี่ยไม่มีเทคนิคลับเฉพาะครับเราจะต้องฝึกเองแล้วก็จะต้องคิดเองเราจะต้องไวต่อปฏิกิริยานะครับคือยิ่งเราเนี่ยมีปฏิกิริยาที่ดีเท่าไหร่เราจะหลบลูกธนูได้ดีเท่านั้นครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยก่อนที่เราจะไปในส่วนของการหลบลูกธนูนะครับผมอยากให้ตั้งค่าอยู่ส่วนหนึ่งนะครับก็คือการเปิด hitbox นะครับเราถึงจะสามารถที่จะเห็นลูกธนูแล้วก็หลบได้นะครับการเปิด hitbox ทำยังไงนะครับการเปิด hitbox ก็คือกด เอฟ สาม นะครับ แล้วก็ B แล้วก็กด เอฟ สาม อีกทีหนึ่งนะครับจะทำให้เราเห็นเป็นเส้นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับซึ่งเรียกว่า hitbox นะครับ เนี่ยครับถ้าเราเปิด hitbox เนี่ยเราจะเห็นเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วเราจะสามารถที่จะเห็นแล้วก็หลบได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เปิดเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งเราเนี่ยจะมองเห็นเห็นได้ก็จริงนะครับแต่ว่าในส่วนของการหลบเนี่ยประสิทธิภาพมันจะด้อยลงนะครับ นะครับในส่วนของการหลบลูกธนูเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสามระยะนะครับก็คือระยะไกลระยะกลางและระยะใกล้นะครับซึ่งทั้งสามระยะเนี่ยจะเหมือนกับการที่ผมแบ่งในระยะการยิงเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากระยะไกลก่อนนะครับระยะไกลเนี่ยในการหลบลูกธนูเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะง่ายนะครับและยังพอที่จะฝึกในขั้นเริ่มต้นได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะสามารถเห็นลูกธนูได้ตั้งแต่เนิ่นๆและเราจะสามารถหลบได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวลองยิงผมมาหน่อยนะครับคุณท็อปสามประเทศไทยนะครับสังเกตนะครับ นะครับ เนี่ยเราจะเห็นตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับไหนลองยิงผมมาอีกทีนะครับ เราจะสามารถหลบได้ทันทีเลยนะครับซ้ายขวานะครับสังเกตนะครับ น่าเห็นไหม ทีนี้นะครับในส่วนของการหลบลูกธนูเนี่ย มีอย่างหนึ่งเลยที่ผมจะบอกไปตั้งแต่เนิ่นๆเลยแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่คนเก่งๆเนี่ยระดับ top เนี่ยหรือแม้แต่ top worldwide บางคนเนี่ยยังลืมนะครับก็คืออะไรก็คือการหลบลูกธนูเนี่ยไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเราจะต้องซ้ายขวาตลอดนะครับถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยยิงมาทางซ้ายนะครับแต่ว่าเราเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับคือเราสามารถยืนอยู่เฉยๆได้นะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับคือไม่ต้องเดินซ้ายเดินขวานะครับ คืออย่าพยายามเดินซ้ายขวาอย่างเดียวนะครับคือถ้าเกิดว่ามันยิงตรง มาในด้านข้างๆเนี่ยเราสามารถยืนอยู่เฉยๆได้นะครับก็เป็นการหลบลูกธนูเหมือนกันแต่ว่าคนเก่งๆบางคนเนี่ยเขาอาจจะ พยายามเคลื่อนไหวตลอดครับซึ่งการเคลื่อนไหวตลอดถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ผิดนะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยสามารถหลบได้นะครับแต่ว่ามันจะทำให้เราเสียจังหวะแล้วก็เสียสมาธิได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวคุณท็อปสามเดี๋ยวยิงมาหาผมหน่อยนะครับ สมมติว่าผมอาจจะยืนตรงนี้นะครับ แล้วเขาอาจจะยิงผมไม่โดนนะครับ มาตรงด้านข้างนะครับ ในระหว่างที่เราสู้เนี่ย เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องหลบนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเราเห็นว่ามันเนี่ยอยู่ข้างๆเราเนี่ย สมมติเราเห็นแล้วว่าตรงเนี้ยธนูไม่โดนเราแน่ๆ ผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยยิงสวนเขาไปเลยนะครับ เพราะว่าเขายิงพลาดแล้วนะครับ แล้วในจังหวะแบบนี้เนี่ยพยายามอย่าเคลื่อนไหวเยอะนะครับ เพราะว่ามันถือว่าเป็นช่องว่างแบบหนึ่งนะครับ พอเขายิงพลาดเนี่ยเท่ากับว่าเราก็จะมีจังหวะสวนเขาได้ง่ายขึ้นนะครับ คืออย่าพยายามเคลื่อนไหวไปมานะครับ เพราะว่ามันจะยิ่งทำให้โอกาสที่เราจะโดนยิงดักทางเนี่ยมันง่ายมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าเวลาที่ลูกธนูเนี่ยเรารู้อยู่แล้วล่ะว่ามันไม่โดนเนี่ยให้พยายามอยู่นิ่งๆนะครับ อย่าพยายามแบบเคลื่อนไปด้านซ้ายนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะหลบลูกนี้ได้จริงนะครับ ซึ่งต่อให้เราไม่เคลื่อนด้านซ้ายมันก็ เราก็หลบอยู่แล้ว เราก็ไม่โดนอยู่แล้วนะครับ แต่การที่เราหลบมาด้านซ้ายเนี่ยมันจะเปิดช่องว่างให้เราเนี่ยเสียจังหวะนะครับ ก็คือไม่มีโอกาสที่จะยิง พอเสียจังหวะปุ๊บเนี่ยเขาก็จะยิงดักเรานะครับในเสี้ยววินะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยมันจะค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วก็จะเป็นอยู่ในส่วนของขั้นสูงนะครับ ซึ่งจะเจอในเฉพาะระดับท็อปนะครับ แต่ว่าในเวลาที่เราเจอคนทั่วไปเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเจอได้เช่นกันเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยรู้ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยว่า ถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยแล้วลูกธนูมันมาซ้ายขวาเนี่ยพยายามเคลื่อนที่ให้น้อยที่สุดนะครับ นะครับ ในส่วนของระยะไกลเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เราจะเห็นลูกธนูได้เนิ่นๆเลยนะครับเห็นไหมเราก็หลบซ้ายขวาครับ พยายามอย่าไปหลบเยอะนะครับนะเห็นไหม ผมก็เคลื่อนที่นิดเดียวนะครับ สังเกตนะครับ นะเคลื่อนที่นิดเดียวนะครับ นะครับ อย่าไปเคลื่อนที่เยอะครับ นะครับ การที่เราหลบระยะไกลได้เนี่ย มันจะเป็นการฝึกขั้นต้นนะครับ แล้วจะทำให้เราเนี่ยเริ่มฝึกระยะกลางและระยะใกล้ได้ง่ายนะครับ ในส่วนของระยะกลางนะครับ ก็เหมือนกับระยะไกลเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็คือหลบลูกธนูเหมือนกันนะครับ แค่ระยะมันใกล้กว่าเดิมนะครับ ทีนี้ครับในส่วนของระยะกลางเนี่ยเราจะมันจะเป็นขั้นสูงตรงที่ว่ามันเราจะต้องเก่งระดับหนึ่งแล้วเราถึงจะสามารถที่จะหลบ ลูกธนูในระยะกลางได้นะครับ เพราะว่ามันใกล้ขึ้นเรื่อยๆนะมันจะยิ่งใช้ปฏิกิริยาการตอบสนองที่รวดเร็วมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ฉะนั้นเนี่ยในส่วนของระยะกลางเนี่ยผมก็เลยจะแนะนำอย่างหนึ่งก็คือเราหลบลูกธนูได้เนี่ยถือว่า perfect มากๆแล้ว แต่หลังจากที่เราหลบได้เนี่ยพยายามสร้างการเคลื่อนไหวด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ได้อธิบายไปในคลิปที่แล้วแล้วว่าจะสร้างการเคลื่อนไหวยังไงให้ซับซ้อนครับ เราจะนำการเคลื่อนไหวมารวมกับการหลบลูกธนูนะครับ ในส่วนของระยะกลางนะครับ อ่า เดี๋ยวตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สมมุติว่าผมเนี่ยเคลื่อนไหวนะครับ แล้วปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับ เพื่อหลบลูกธนูนะครับ อ่า เห็นไหมฟึบฟึบ นะผมก็อาจจะหลบนะครับ ผสมกับการเคลื่อนไหวไปด้วยนะครับ นะครับ ชึบ โอเคนะครับ อย่างเมื่อกี้ผมก็หลบในเสี้ยววินะครับ โอเคนะครับ อ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยลืมบอกไปนะครับข้างต้นก็คือมันในการเล่นธนูเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องของ ping ด้วยนะครับคือมันเกี่ยวกับทุกโหมดก็จริงแต่ว่าในการเล่น Archer เนี่ย ping เนี่ยจะมีความสำคัญค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในการที่เราจะต้องโฟกัสลูกธนูเนี่ย การที่ลูกธนูเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา ping เยอะนะครับมันจะทำให้ delay ลูกธนูเนี่ยของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันสูงนะครับแล้วเวลามันแสดงมาหน้าจอเราเนี่ยมันจะแสดงแป๊บเดียวนะครับซึ่งมันจะยิ่งทำให้ยากขึ้นไปอีกนะครับอันเนี้ยจะเป็นปัจจัยที่เรากำหนดไม่ได้นะครับฉะนั้นการที่ฝึกที่ดีเนี่ยเราควรที่จะฝึกตั้งแต่ ping น้อยๆไปยัน ping สูงนะครับยิ่ง ping สูงเนี่ยแล้วเราหลบลูกธนู ping สูงๆได้เนี่ยในระยะกลางแบบเมื่อกี้นะครับแบบเมื่อกี้เลยที่ผมทำเนี่ยยิ่งจะถือว่าเราเนี่ยมีความสามารถสูงมากแล้วแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยอยู่ในระดับ top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ละ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของระยะใกล้นะครับก็จะเป็นระยะสุดท้ายและในการหลบลูกธนูนะครับบนโลกใบนี้เนี่ยคนที่หลบระยะใกล้เนี่ยได้เนี่ยมีไม่ถึง ยี่สิบ คนนะครับคือมีน้อยมากๆนะครับหรือว่าอาจจะไม่ถึงสิบคนเลยด้วยซ้ำนะครับคือเพราะว่าอะไรเพราะว่าระยะใกล้เนี่ยมันเร็วมากๆนะครับแล้วบางทีเนี่ยสมองของมนุษย์เนี่ยบางทีมันอาจจะประมวลผลไม่ทันนะครับเราก็จะเน้นในส่วนของการเคลื่อนไหวเป็นหลักนะครับพยายามสร้างความสับสนแล้วก็สแปมธนูให้ได้มากที่สุดนะครับในระยะใกล้แต่ว่าถามว่าหลบได้ไหมหลบได้นะครับแต่ว่าเราจะไปเน้นการหลบในตัวอย่างแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ top สามเนี่ยลองยิงผมมาหน่อยครับ สมมตินะครับผมรู้ว่าเขาจะยิงมานะครับผมก็หลบเลยนะครับหลบเลยนะครับ ใช้ความใช้ reflex ที่ไวมากๆนะครับบนโลกใบนี้มีไม่ถึงสิบคนนะครับ ฉะนั้นนะครับพอเราเห็นเขาง้างธนูเนี่ยเราก็หลบนะครับ หลบเลยนะครับ อย่างเช่นหลบอย่างนี้นะครับเห็นเขาง้างปุ๊บเราก็หลบเลยนะครับ พยายามหลบนะครับอย่างอ่าเห็นใช่ไหมเมื่อกี้นี้เสี้ยววินะครับลองไปกอดูกันได้นะครับ อ่า อ่าประมาณนี้นะครับเนี่ยอ่าสมมุติเขายิงมาเราก็หลบนะครับ นะครับการที่เราหลบระยะใกล้เนี่ยมันถือว่ายากมากๆครับก็สามารถทำได้นะครับแต่เราจะไปเน้นการเคลื่อนไหวนะครับโดยสรุปนะครับในส่วนของระยะใกล้เนี่ยก็จะมีสามอย่างที่เราจะต้องประมวลผลพร้อมกันนะครับซึ่งเป็นสาม reflex ก็คือการเคลื่อนไหวการยิงแล้วก็การหลบลูกธนูนะครับโดยผมเนี่ยจะไปเน้นในส่วนของการยิงแล้วก็การเคลื่อนไหวซะมากกว่านะครับเพราะว่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าในการที่เราเนี่ยต่อสู้ในระยะใกล้นะครับในส่วนของการหลบลูกธนูเนี่ยเราก็สามารถที่จะค่อยๆฝึกกันได้นะครับแล้วก็ในทั้งหมดเนี่ยทั้งสามอย่างที่เราจะต้องประมวลผลพร้อมกันเนี่ยเราจะต้องอ่านคู่ต่อสู้ไปด้วยนะครับเพื่อที่จะคาดการณ์ว่าเขาเนี่ยจะยิงไปในทิศทางไหนในอนาคต ในส่วนของระยะใกล้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะใช้ทักษะที่ยากนะครับแล้วก็ใช้กระบวนการคิดของสมองเนี่ยสามอย่างปฏิกิริยาสามอย่างพร้อมกันนะครับแต่ว่าในระยะการเล่นจริงเนี่ยระยะใกล้จะเป็นระยะที่เราเล่นกันน้อยที่สุดนะครับเพราะว่าสมมุตินะครับ ผมเนี่ยยิงเขานะครับในระยะใกล้เนี่ย สมมุติผมยิงแค่ไม่กี่นัดเนี่ยมันก็จะไประยะกลางกันแล้วนะครับ ส่วนมากมันก็เลยกลายเป็นว่าระยะใกล้เนี่ยมันจะไม่ค่อยสู้กันบ่อยมากนะครับ แต่ว่าก็มีบ้างนะครับ โดยเฉพาะกับคนที่บางคนเนี่ยเขาเนี่ยเอาชนะระยะไกลระยะกลางไม่ได้เนี่ยเขาจะพยายามมาระยะใกล้นะครับ แต่ว่ากว่าจะถึงตอนนั้นเนี่ยส่วนมากนะครับร้อยละประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมักจะโดนยิงตายก่อนนะครับ ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของการเล่นของผมนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะนำช็อตที่ผมมองว่าน่าสนใจเนี่ยมาเป็นตัวอย่างในการหลบลูกธนูในเสี้ยววิให้ดูนะครับ หากมองไม่ทันก็ให้ปรับเป็น ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ และอย่างสุดท้ายที่สุดนะครับ เวลาที่เราหลบลูกธนูเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องคำนึงเลยก็คือการที่เราจะต้องอ่านคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ แล้วเขาก็จะยิงไปทางไหนนะครับ แล้วเราก็หลบล่วงหน้านะครับ คาดเดาอนาคตเราก็หลบล่วงหน้าเลยนะครับ ในส่วนของแนวทางการฝึกนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ถูกคาดการณ์ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือการลึกลับรวดเร็วรอบคอบนะครับความลึกลับเนี่ยก็คือการที่เวลาเราทำอะไรก็ตาม เราจะไม่ให้คนอื่นรู้เด็ดขาดว่าเราจะเคลื่อนไหวในอนาคตเนี่ยเป็นยังไง เราก็คือทำตัวให้คาดเดาไม่ได้นะครับ แล้วก็ห้ามบอกใครเด็ดขาด ห้ามให้เขารู้ว่าเราเนี่ยคิดจะทำอะไร เราวางแผนอะไร เรามีเป้าหมายอะไร ห้ามให้คนอื่นรู้เด็ดขาด อันที่สองนะครับก็คือความรวดเร็ว ความรวดเร็วก็คือเวลาที่เราเห็นโอกาสหรือเห็นช่องว่างเนี่ยปิดงานให้ไวนะครับ แล้วก็รีบจัดการให้เสร็จเรียบร้อยให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยทันทีนะครับต่อมานะครับก็คือความรอบคอบ ความรอบคอบก็คือเวลาที่เราตัดสินใจทำอะไรเนี่ย ก็คือการที่เราพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วว่ามันจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีนะครับ แล้วก็เราจะต้องไม่ประมาท คำนึงถึงผลกระทบนะครับ แม้ว่าการกระทำของเราเนี่ยจะเล็กน้อยแค่ไหน ก็ต้องคำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมานะครับ แล้วเมื่อเรานำสามอย่างนี้มารวมกันนะครับ จะช่วยทำให้การฝึกของเราเนี่ย แล้วก็การเดินเกมของเราเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับซึ่งเราสามารถนำแนวทางตรงเนี้ยไปใช้กับทุกการฝึกได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กับ Archer อย่างเดียว ในส่วนของการหลบลูกธนูนะครับ เนื้อหาก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ การหลบลูกธนูเนี่ยก็ไม่มีเคล็ดลับนะครับ เราจะต้องไปฝึกกันเองนะครับ ซึ่งในส่วนตรงเนี้ยเราต้องทำให้สมองของเราเนี่ยคุ้นชินต่อปฏิกิริยานะครับ ซึ่งเมื่อเราคุ้นชินเนี่ยมันจะทำให้การหลบลูกธนูของเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะครับ พยายามทำให้สมองของเราเนี่ยคุ้นชินต่อความไวนะครับ ที่ลูกธนูปรากฏขึ้นในจอนะครับ แล้วก็ในส่วนของระยะใกล้เนี่ยจะเป็นระยะที่การ reflex เนี่ยจะทำได้ยากมากที่สุดครับ แต่ว่าก็จะเป็นระยะที่เราเล่นกันน้อยที่สุด ฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปฝึกในส่วนของระยะกลางและระยะไกลกันก่อนนะครับ และสิ่งสุดท้ายนะครับ ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่เราจะลืมไม่ได้เลยเด็ดขาดนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือ หลักการก็คือการไม่มีหลักการนะครับ การที่เราคำนึงบริบทนะครับ การที่เราคำนึงบริบทเนี่ยจะทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ว่ากับเรื่องอะไรนะครับคำนึงบริบทเป็นหลักนะครับ หลักการคือการไม่มีหลักการนะครับ แล้วก็ไม่ใช่การมั่วนะครับ หวังว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ในส่วนของขั้น Advanced เนี่ยเราก็จะไปในส่วนของคลิป เริ่มกันในคลิปหน้านะครับ ที่เป็นขั้นสูงนะครับสำหรับวันนี้พื้นฐานทั้งหมดนะครับ ในส่วนของการยิงการเคลื่อนไหวและการหลบลูกธนูเนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วนะครับ ไว้เจอกันนะครับในส่วนของคลิปถัดไปนะครับ หลักการก็คือการไม่มีหลักการ